สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ต้นไม้แอปเปิลเด้อค่ะนี่ เห็นนกมันกินเขาบ่กินไหมค่ะ อยู่นี่ อยู่หน้าบ้านข้างบ้านหมู่ เขาให้มันโลนให้นกกินไหม เขาบ่กินเขาแต่ว่าเขาไปซื้อนำห้างนำหยังเอาแต่ว่าขึ้นเองอยู่หน้าบ้านบ่กินแหมแปลกคัก เห็นบ่ค่ะ อันนี้แอปเปิลแท้เด้อค่ะ แอปเปิลแท้ แอปเปิลสดๆค่ะ ตกมาจากต้นมันเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ เขาบ่กินเด้อค่ะ ถิ่มกองเอเล่อยู่ มีแต่นกมันมากิน เห็นบ่ค่ะ นี่บักแอปเปิลเขา มันโลนว่าเขาบ่กินแหม มันโลนนกหมูหมากาไก่ บ่แม่นหมู <laughs> หมูหมาบ่กินแอปเปิล แต่ว่าพวกนกพวกกามากินมาจ้ะ โลนเต็มอยู่เขาบ่เอา เนี่ยถ้าเป็นบ้านเฮาก็เก็บกินละเนาะนี่แม่นบ่ เนี่ยต้นมันจ้ะ ต้นบักแอปเปิล คือชีวิตคนล่ะเนาะพี่น้อง พอแก่เต็มที่แล้วก็ร่วงหล่นไปตามกาลเวลา หลายคักจังว่าเขาบ่กินบักแอปเปิล ผู้ใดสิมาเก็บมาเด้อ มาเด้อ